อัดจะอัดอี
ผีกัดจะกัดผี
โอ้นี่เออเนี่ยอัดเอียวอ่ะ
ตื่นเต้นหวาดเสียว
โอ้ยอัดเอียวว่าอาอีออก
ผีหลอก
อีแอกออกก็แอบอีแอกอาอาเอ้ย
โอ้โหแลบลิ้นแดงยาวเป็นวาผิดกับผีที่วัดนะ
อะไรเหรอ
เวลาแลบลิ้นมีเท่านี้
อ๋ออีเอก
ผีเด็ก
แอะเอาไอ้อาอย่างอีเอื้องอีอ้าเอ้ย
อ๋อมีอีกเหรอ
ไอ้อย่างอีไอ
หนังผีไทย
เอ้ย
เรื่องอะไรจ๊ะ
อันอูไออ๋อ
อะไรเราอยู่ในหอ
อ่ะก็อีอ่ะ
ผี ชิบหาย ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดเรื่องผีแล้ว
ไอ
กูหิวแล้ว
กินไม่ได้พี่น่ากลัว
กินไม่ได้เหรอ น้าก็ชอบดูหนังผีแต่น้าชอบดูหนังผีเก่า
เอ็นไอเหรอ
ๆเมื่อก่อนเลยติดมากเลยสมัยปียารุ่งเรืองเล่นเป็นผี
เรื่องอะไร
เจ้าขุนทอง ไอ้แม่นาคพระโขนง
โอ้ย
ตื่นเต้นหวาดเสียวหน้าตาน่าเกลียดดูไม่ได้
อ๋ออีอาอาอีอา
ผีแม่นาคนี่หน้าอย่างนี้
อุ้ยเอามันอีเอ้ย